วันพระ ห้ามชำแหละหมูโดยเด็ดขาดเลยครับ วันพระนะครับ ช่วงเวลาของวันพระตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกา 1 นาทีถึง 23 นาฬิกา 59 นาทีของวันพระนะครับ ทุกๆวันพระห้ามชำแหละหมูนะครับ รวมทั้งสัตว์อื่นๆที่เป็นสัตว์ขนาดใหญ่ครับ ห้ามชำแหละ สัตว์ปีกชำแหละได้ครับ สัตว์ปีกนะครับ ไก่เป็ด อันเนี้ยชำแหละได้ครับ แล้วก็ขายได้นะครับ ส่วนวันพระห้ามชำแหละนะครับ ขายเนี่ยพอที่จะขายได้แต่ต้องเป็นหมูที่แช่น้ำแข็งเท่านั้นครับ หมูสดๆก็ห้ามขายอีกครับในวันพระนะครับ มันจะมีที่ที่หนึ่งครับที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ ผัง 10 ร้านขายหมูผัง 10 ครับ สันนิษฐานว่าวันนี้ 18 มกราคม 2567 นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะชำแหละหมูในวันพระวันนี้ครับนะครับ และก็มีการขายหมูอยู่ด้วยนะครับ สันนิษฐานนะครับ เคยแจ้งไปที่ปศุสัตว์อำเภอมะนัง 2 รอบครับ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอมะนังบอกติดงานตรงโน้นบ้างติดตรงนี้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะโทรสดๆในรายการเลยครับ และจะได้รู้กันนะครับ หลายๆท่านเนี่ยบอกว่าผมโกหกขึ้นมาบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเราโทรกันสดๆเลยครับ โทรไปที่ปศุสัตว์อำเภอมะนังก่อนครับ ได้ความยังไง เดี๋ยวก็คุณผู้ชมลองฟังกันครับ เบอร์ปศุสัตว์อำเภอมะนัง 081 ครับ 097 ครับ 714 ครับ ไม่ใช่ 7141 ครับ ปศุสัตว์อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวเราโทรกันไปครับ เดี๋ยวฟังกันสดๆเลยครับ 081 097 7141 ครับ โทรเลยครับ เปิดลำโพงเลยครับ <coughs> เปิดลำโพงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ผมขออนุญาตนิดนึงครับ
ว่า
พอดีว่าวันนี้เป็นวันพระนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าร้านขายหมูผัง 10ของอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับเขาได้ชำแหละวันนี้หรือไม่ครับ ฝากท่านช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับครับครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับท่าน
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับ ก็ปศุสัตว์อำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับท่านรับปากแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ท่านจะเดินทางมาแน่นอนเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่ต้องโทรไปที่ปศุสัตว์จังหวัดแล้วนะครับ รอติดตามชมที่ของปศุสัตว์อำเภอมะนังครับ ว่าท่านจะมาดำเนินการยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ แล้วผมจะนำมาบันทึกเทปพูดคุยอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้รอปศุสัตว์อำเภอมะนังมาที่ร้านขายหมูผัง 10อำเภอมะนังจังหวัดสตูลแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเทปนี้ออกอากาศเลยครับ ทันทีตอนนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็ผลเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอรับทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้รอปศุสัตว์อำเภอมะนังครับ มาติดตามตรวจสอบข้อมูลที่ร้านขายหมูชำแหละหมูของผัง 10 อำเภอมะนัง จังหวัดสตูลครับ สวัสดีครับ